สวัสดีครับมาพบกับ Happy Gunpla นะครับสำหรับคลิปนี้ เราจะมาเปิดกล่องส่องแผง นี่ตัวนี้เลยนะครับ กันดั้ม Build Strike Full Package นะครับ เป็น นี่ก็เป็นงานจีนนะครับ งานจีน ผมก็ไม่รู้ค่ายไหนนะ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้ชื่อค่ายหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ชื่อค่าย ชื่ออะไรนะ <laughs> น่าจะอันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับว่าชื่ออะไร เพราะว่า ภาษาอังกฤษออกไปในทางทางแนวจีนนะ นี่ครับ อาจจะเป็น ค่ายนี้นะครับ นี่จะดู box art หน้ากล่อง กล่องนี้ก็ พิมพ์มาไม่ค่อยชัดนะครับ กล่องนี้ก็พิมพ์มาไม่ค่อยชัด นี่ box art ข้างกล่องก็เป็นท่า action ของ Build Strike นี่ครับ เป็น Build Strike เป็นขนาดหนึ่งต่อร้อยสิบสี่นะครับ เอช จี นี่สภาพกล่องก็มา เฮ้ย สภาพกล่องก็มาดีหน่อยนะ มีบุบนิดนึง นี่ครับ มีบุบนิดนึงนะ โอเคครับ เราไปดู ข้างในกันเลย นี่ครับ มีหนึ่งถุง นี่ สองถุง แล้วก็คู่มือนะครับ อ่า นี่คู่มือก็ มาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เหมือนแบบปิ้นปิ้นสีมานะครับ มีเหมือนปิ้นสีมา นี่ครับ ก็มีมาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะไป แกะถุงพลาสติกแยกสีกันเลยนะครับ ก็แกะออกมาจากถุงนะครับ มี เก้าแผงนะครับ เก้าแผงกับหกเฉดสีนะครับ นี่ครับแผง นี่ออกมาแยกแล้ว มีเก้าแผงนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ มีเศษหลุดออกมาจากแผง นี่ นี่นะครับ เศษหลุด มีเศษหลุดออกมาจากแผงนะครับ เอ้ย มีชิ้นส่วนหลุดออกมาจากแผงนะ แล้วก็นี่ beam saber หลุดหมดเลยนะครับ หลุดหมดเลย แล้วก็ไปดูทีละแผงกันดีกว่าเนาะ อ่า นะครับ เราไปดูทีละแผงกัน เดี๋ยวเรียงก่อน เรียงแผงก่อนนะครับ นี่ อ่ะ เรามาดูแผงนี้กันเลย นี่ครับ แผงอันนี้จะเป็นส่วนเขานะครับ ส่วนเขาก็จะออกสีเหลืองเข้ม ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นเฉดสีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวพยายาม เดี๋ยวพยายามปรับไฟก่อน นี่เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีเหลือง เหลืองออกเข้มๆนะครับ เป็นนี่เขา ครับเขาไม่แน่ใจว่าเขาอันนี้โล่หรือเปล่านะ ครับ นี่หนึ่งแผงสีเหลืองแผงสีแดงอ้าว เนี่ยจับปุ๊บชิ้นส่วนจะหลุด ชิ้นส่วนจะหลุดแล้วอ่ะแกะเลยงั้นแกะกันสดๆนี่แหละ นี่นะครับ อ่ะ เอาไฟมาใกล้ นี่เป็นแผงสีแดงนะครับเป็นของลำตัวเท้า แล้วก็โล่นะครับมันจะเป็นของของโล่ด้วย แดงแสงนิดนึงดีกว่าเนาะ อ่านี่ครับ detail detail มาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับพลาสติก พลาสติกก็ จากสัมผัสดูก็จากแข็งๆนะครับจากแข็งๆหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็เป็น โมรุ่นเก่านะครับโมรุ่นเก่า แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ล็อตใหม่หรือเปล่านะครับ นี่แผงสีขาว เห็น detail ไหมครับเนี่ยปรับกล้องก่อน อ่าเอาเห็น detail นะ นี่แผงสีขาว detail detail มาก็ ร่องยังถือว่าตื้นอยู่นะยังถือว่าตื้นอยู่แต่เส้นนี่ดูเส้น เส้น panel line ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ นี่เส้น panel line ก็ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ ก็ต้องเดี๋ยวคงต้องมาย้ำลายกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับจับจับดูพลาสติกมาค่อนข้างแข็งนะค่อนข้างแข็ง แต่ในความแข็งนี่ไม่รู้ว่าจะหักง่ายหรือเปล่านะ <laughs> ต้องดูตอนประกอบอีกทีนะ นี่แล้วก็แผงสีขาว อีกแผงหนึ่งนะครับนี่แผงสีขาวอีกแผงหนึ่ง นี่ detail อ่าดู detail กัน ใกล้ๆ นี่ครับค่อยๆดู detail กันนะ นี่ส่วนกระโปรงเนี่ยกระโปรง detail กระโปรง นี่ส่วนส่วนขานะครับส่วนขา อ่าดูกันช้าๆเนาะ ดู detail กันไปช้าๆร่อง panel line นี่ก็โอเคอยู่เลยโอเคได้โอเคเลยเนาะ นี่แต่อันนี้ตื้นนะนี่ตรงนี้จะตื้นก็ต้องย้ำลายกัน ก็แผงสีดำ นี่เจอแจ็คพอตแล้วนี่แผงสีดำ งอมานะครับ นี่แต่ดีเนี่ยงอมา นะครับ นี่งอมาแต่ดีนะที่ว่าที่ ชิ้นชิ้นงานไม่เป็นไรนะครับแต่แผงงอนี่งอเห็นได้ชัดเลยครับ แผงนี้อาจจะใหญ่กว่ากล่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนขนส่งมางอได้ขนาดนี้เนาะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรไม่โดนชิ้นงานก็ไม่เป็นไรนะ นี่นะครับ detail ปืนนะ ร่อง detail อ่า ใส่จะต้องได้เอามาทำสีแล้วแหละ ปืนนี่นี่มีขี้พลาสติกนะครับมีขี้พลาสติก มาอยู่กับแผงนะครับแต่ ขี้พลาสติกที่ติดมากับชิ้นส่วนยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น แล้วก็นี่อันนี้น่าจะเป็นส่วนปีกนะส่วนปีก โอ้ยกล้องเห็นเนาะเห็นอยู่ไหมครับ นี่ครับส่วนปีกล่องมาเนี่ยสัมผัสได้เลยร่องลึกอยู่นะครับส่วนปีกนี่ร่องลึกมาลึกนะ อันนี้ส่วน ส่วน อันนี้ลำตัว ส่วนลำตัวนี่ ดูมาดูกันชัดๆเลื่อนดูกันชัดๆนะครับส่วนปีก อืม เดี๋ยวเราต้องดูความประกอบอีกทีนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่อันนี้ส่วนปืนปืนที่ปีกนะครับ อ่าดูดีเทลอันนี้ร่องมาตื้นนะร่องมาตื้นจับสัมผัสนี่ ไม่รู้สึกว่าเป็นร่องเลย <laughs> จับสัมผัสนี่ไม่รู้สึกว่าเป็นร่องเลยเหมือนเป็นรอย เป็นรอยขีดเฉยๆเป็นรอยขีดว่าว่ามีร่องเฉยๆนะครับนี่แต่ตรงนี้ลึกอยู่นะตรงนี้ลึกอยู่ นี่สัมผัส สัมผัสไม่ได้เลยว่าเป็นร่องนะครับเรียบไปเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้ำลายได้ย้ำลายได้ นี่อันนี้เหมือนกันนะ นี่นี่ส่วนปีก ปีกเล็กนี่ส่วนลำตัวเอ๊ะเดี๋ยวนะ ส่วนลำตัวก็ให้มาเบิ้ลเหรอ นี่นะ ไม่แน่ใจนะครับอ๋อไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล มันเหมือนกัน อ๋อนี่ส่วนปีกอันนี้ส่วน แพ็คหลังของปีกอันนี้ส่วนของลำตัวโอ้ผมก็ เนาะตาลายตาลาย <laughs> นี่ดูกันชัดๆอ่านี่บีมเซเบอร์ โอ้เห็นแล้ว นี่หลุดออกมาจากแผงหมดเลย อ่าแล้วก็แผง พี ซี พี ซี มาค่อนข้างนุ่มนะครับค่อนข้างนุ่มสัมผัสด้วยมือนี่ค่อนข้างนุ่มนะ แล้วก็นี่ชิ้นส่วน นี่ชิ้นส่วนที่หลุดออกมาอ่ามาดูคู่นี่นี่เลย ติ๊กเกอร์นี่นะครับดูติ๊กเกอร์มา ผมอาจจะใช้แค่ติด อาจจะใช้แค่ติดที่ที่ตาอย่างเดียวนะนอกนั้นเดี๋ยวก็ ทำสีเอานะครับมาดูคู่มือกัน คู่มือนี่ก็ถ่ายเอกสารแบบ มาเป็นเหมือนถ่ายเอกสารสีมานะ คู่มือก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับเหมือนถ่ายเอกสารสีมาเนาะอ่านี่ จะเป็นรูปหุ่น ในภาคบิวนะครับ อ่าเปิดมา นี่จริงๆมันต้องเป็นอย่างเป็นอย่างนี้เนาะนี่จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้นี่ นี่ครับ ก็ปริ้นมาก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มาดูข้างในว่าชัดไหม นี่ส่วนหน้านี้ก็เป็น action ต่างๆของ Build Strike นะครับ หน้ากลาง นี่คู่มือก็ มาก็ดูได้อยู่นะครับ ดูได้อยู่ นี่ ถือว่าคู่มือก็ถือว่าชัดอยู่นะครับ มีวิธีประกอบ นี่หน้าแรก อันนี้ก็เป็นโมรุ่นเก่านะ โมรุ่นเก่าแต่ไม่แน่ใจว่าจะผลิตมาใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูจากคู่มือแล้วจะเป็น เอช จี รุ่นเก่า วิธีการประกอบนี่จะเป็น เอช จี รุ่นเก่า นี่เราหน้า ดูกันทีละหน้านะ นี่หน้าหลัง นี่ตรงนี้จะเป็นสี ประกอบแพ็คหลังจะเป็นสีครับ นี่ข้างหน้า นี่โอเค ก็เดี๋ยวต้องดูตอนประกอบอีกทีนะว่าจะเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวก็มารีวิวกันทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ตอนประกอบ แต่ชอบแผง พี ซี นะ แผง พี ซี นี่นิ่มดี แสดงว่าอาจจะเป็นล็อตใหม่นะครับ ถ้าจีนล็อตเก่านี่แผง พี ซี จะแข็งมาก อันนี้นิ่มนะนิ่ม ค่อนข้างนิ่มนะครับ อ่าโอเคนะครับ สำหรับเปิดกล่องสองแผงกันดั้ม Build Strike หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ค่ายจีนนะครับ เดี๋ยวระหว่างประกอบ ระหว่างประกอบ เออแล้วก็นี่มี Action Base มาให้กับลืม นี่ครับ Action Base ตามมาตรฐานจีนนะครับ จะแถม Action Base มาให้ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะ ตอนประกอบเจอปัญหาอะไร เดี๋ยวจะมาลงคลิปเป็นข้อๆข้อๆไปนะครับ ถ้าเจอปัญหาอะไรกับตัวนี้นะ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เรามากันพลาในแบบของเรา เนื้อหาและแบบที่เราชอบคุณดีใจ และฉันก็ตามใจรักกันพลาทั้งสอง